ยิ่งอุดมสมบูรณ์ยิ่งดึงดูดอย่างสมบูรณ์ คุณรู้ไหมว่าคุณสมบัติของคนที่จะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างแบบง่ายดายนะ คือคนคนนั้นเนี่ยมักจะแบ่งปันได้ เพราะรู้ว่าตนเองมีเลยให้ได้ มีน้ำใจ มีความรู้สึกดีๆ มีความรู้สึกอยากแบ่งปันได้หมดเลย นี่คือคนที่อุดมสมบูรณ์ และคนที่อุดมสมบูรณ์เป็นคนที่มีคุณสมบัติเดียวที่จักรวาลต้องการ ในการส่งมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ นี่คือคีย์สำคัญของการเป็นแม่เหล็กที่ทรงพลัง เป็นผู้หญิงที่มีแรงดึงดูดที่สูง ผู้หญิงที่อุดมสมบูรณ์ภายใน ผู้หญิงที่รู้ว่าฉันมีอะไรดี ฉันมีความรักให้กับตนเอง ฉันเพียบพร้อมไปด้วยความรู้สึกที่ดีให้กับตนเอง ฉันอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีกับตนเองเสมอ ฉันไม่เคยเรียกร้องให้ใครมาเติมเต็มความรักความอุดมสมบูรณ์ให้กับฉัน ถ้าฉันจะได้สิ่งนั้นมันเป็นกำไร ผู้หญิงประเภทนี้มักจะดึงดูดผู้ชายที่มีคุณสมบัติที่ดีมากๆ เข้ามาสร้างความโรแมนติกในความสัมพันธ์ เข้ามาเติมเต็มชีวิต เข้ามาแบ่งปัน เข้ามาจุนเจือ เข้ามาใดๆก็แล้วแต่เรียกได้ว่าสามารถดึงดูดผู้ชายที่คุณภาพสูงแบบสมบูรณ์ เข้ามาอยู่ในชีวิตได้ แตกต่างจากผู้หญิงที่แบบทั้งเหงาทั้งขาดแคลน ทั้งรู้สึกอยู่ไม่ได้กับตนเอง ต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลา สวยขนาดไหนก็ไม่รู้สึกว่าตนเองมีดี หาเงินเก่งขนาดไหนก็ไม่รู้สึกว่าตนเองเก่ง แล้วก็มักจะดึงดูดคนที่ไม่สมบูรณ์เข้ามา เพราะตนเองไม่สมบูรณ์ ใครไม่มีความสุขกับตนเอง ใครรู้สึกว่าชีวิตยากลำบากก็ตาม ใครรู้สึกว่าดึงดูดผู้ชายดีๆไม่ได้ก็ตาม ก็ไปเรียนกับ Divine Feminine เป็นการปลดล็อกพลังงานใหม่ พลังงานของคุณคือแรงสั่นสะเทือนของคุณนะ ถ้าพลังงานของคุณไม่สมดุลมันก็สั่นสะเทือนไม่ถูก